สวัสดีคนปลูกพริกและคนชอบทานพริกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาแนะนำสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่ผมปลูกไว้ ในบ้าน มันมีชื่อว่า Bordissot Rossa ถ้าผม เรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุกลูกแรกของผมเลย ปลูกมาจะ2 ปีแล้ว ปีแรกก็ติดลูกอยู่ แต่ว่ามันสูงเลยต้องตอนออก ปีนี้ต้นต่ำลงมาหน่อย นี่ก็คือเป็นผลแรกของผมเลย อันนี้ก็จะมาชิมให้ชมเลย พร้อมๆกับผมเนี่ยผมก็เพิ่งจะชิมครั้งแรกเหมือนกัน ลูกนี้มันอยู่ใต้ใบเลยสีสันมันอาจจะไม่ฉูดฉาดเท่าไหร่ มันอยู่ใต้ใบนี่นะครับมันอยู่ใต้สุกใต้ใบแล้วอีกอย่างก็ต้องห่อไว้ นี่นะครับ ติดลูกดกอยู่ครับ ลูกดกมากเลยด้วยนี่ครับอาจจะไม่ทุกข้อตาแต่ก็ดกอยู่ครับ นี่นะครับ ลูกมัน ลูกดก โอ้โหดกมาก ไปถึงบนยอดเลยมีประมาณ 3-4 ยอดได้ เดี๋ยวตัวนี้จะมาชิมให้ชม นี่นะครับเด็ดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะไป ชิม <coughs> บนข้างยากนี่นะครับลูกมัน Bordissot Rossa ครั้งแรกของผมเหมือนกันที่จะได้ชิม ปลูกมาจะ2 ปีแล้ว นี่คือลูกแรกเลย ครับเดี๋ยวจะมาชิมให้ชมนะครับ ครับก่อนที่จะชิมเดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันเพิ่งสุกลูกแรก ต้องถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้ เอาไว้ประกอบการ ขายกิ่งด้วยครับขายกิ่งตอน นี่นะครับ ก็ ผ่าขออนุญาตวันนี้ขออนุญาตเป็นผ่านะครับจะไม่บีบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่สวย ไส้ในออก แดงๆนี่ครับไส้ในออกแดงนิดนึง แต่ไม่แดงมากครับออกแดงๆม่วงๆเนี่ยมันแดงแดงม่วงๆสวยเลยครับ สวยเลยทีเดียวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนค่อยทาน ถ่ายรูปไส้ในไว้ แต่น่ารสชาติน่าจะอร่อยอยู่ครับเนี่ยดูลักษณะแล้ว รสชาติน่าจะ ไส้สีแบบนี้น่าจะอร่อยอยู่ฉ่ำอยู่ครับ มีความฉ่ำอยู่ ครับผมนี่ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ เวลานั้น จะได้มีอ้างอิงในการขายกิ่ง นี่เลยครับ นี่ก็จะมาชิมละ นี่นะครับนี่จะชิมละ Bordissot Rossa ครั้งแรก ของผมเหมือนกัน ปลูกมาจะ2 ปีละเพิ่งจะได้กินครั้งแรก ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง หวานครับ หวานบอกไม่ถูก แต่ไม่เหมือน BM ไม่เหมือน BNR ไม่เข้มขนาดนั้นแต่หวาน มีรสชาติที่หวานอาจจะไม่เข้มเหมือน BNR BM อะไรพวกนี้เพราะนั้นมันหวานเข้มหวานหนักๆหวานแน่นๆอีนี้ก็หวานครับ หวานแบบฉ่ำๆหวาน หวานใสๆเอางี้ด้วยกัน นี่ครับ หวานแบบใสๆหรือว่ามันเป็นลูกแรกด้วยไม่รู้ ลูกต่อไปมันอาจจะ หวานแน่นๆหวานหนักๆนี่ผมก็เพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกัน ติดเบอร์รี่ไหมลูกนี้ไม่ติดเบอร์รี่เลยครับไม่แน่ใจว่า ปกติมันติดเบอร์รี่ไหมแต่ผมทานแล้วไม่ติดเบอร์รี่เลย คือมันหวาน หวานครับผมหวาน หวานแบบแต่ไม่เจี๊ยบขนาดนั้นแล้วเพราะมันน่าจะลูกแรกด้วย หรือเปล่าไม่แน่ใจลูกก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ แต่ก็หวาน <coughs> ก็รู้สึกว่า มาหยุดตรงคอว่ามันหวาน แล้วมันก็จะมาเหมือนมารวมอยู่ที่คอเนี่ย นี่เราเปลือกปอกเปลือก หวานครับหวานอร่อย ต้องขยายพันธุ์เพิ่มแล้ว เพราะปลูกมีอยู่ต้นเดียวด้วยอีกต้นหนึ่งก็ มีคน ซื้อไปแล้วต้นหนึ่ง ตอนที่ผมตอนกิ่งมาครั้งแรก นี่มันเหลือเป็นต้นแม่เหลืออยู่ต้นเดียว ก็เพิ่งติดลูกครั้งแรกเหมือนกันเพิ่งจะได้ทานครั้งแรกเหมือนกันครั้งตอนที่ซื้อมาครั้งแรกตอนที่เป็นกิ่งตอนก็ มันก็ติดลูกครับแต่มันสูงที่นี่ก็ไม่ทันนกไม่ทันกระรอกเอาไปกินหมดนี่ก็แตกก่อน นี่ก็ครั้งแรกก็อร่อยครับต้องขยายไว้สัก 4-5 ต้น ครับผมวันนี้ก็ อากาศดีวันนี้ก็รดน้ำ สายหน่อยอากาศมันครึมๆเหมือน ไม่ค่อยมีแดดตอนเช้าแต่ก็ร้อนร้อนอบอ้าวอยู่เหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไป รดน้ำก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ